แสตมป์ Channel 大家好，我ชื่อแสตมป์วันนี้พี่แตมพาเพื่อนมาด้วย สวัสดีค่ะไว้ค่ะ วันนี้ค่ะ เราจะพาแสตมป์ไปเก็บไข่แล้วก็เลี้ยงไก่ค่ะ ไปกันเลย
ตามพี่มา
จะไปเลยไปกันเลย เธอมีดีแน่นอนเราพี่จะเอาฝากเธอ เราไปเก็บไข่กันเลย แม่ตามมา ต้นนี้แหละ เจอหนึ่งลูก
ไปแล้วครับ
สาม
โอ้
เก็บได้เยอะเลยใช่ไหมพี่ก็ช่วยหาหน่อย
มาช่วย
ไป ตีแล้ว ไข่ไปทำอะไรดีนะ อ๋อนึกออกแล้ว เรามาเรียนคำศัพท์ภาษาจีนกัน ไปกันเลย ไก่ภาษาจีนพูดว่าจี ไข่ภาษาจีนพูดว่าต้าน ไข่ไก่ภาษาจีนพูดว่าจีต้าน ไข่ต้มภาษาจีนพูดว่าจูต้าน ไข่เจียวภาษาจีนพูดว่าเจียนต้าน ไข่ดาวภาษาจีนพูดว่าเหอเปาต้าน ไข่ตุ๋นภาษาจีนพูดว่าเจิงต้านแล้วเห็นเลยงั้นเราเอาไข่ไปทำกับข้าวกันเถอะ
ไปกันเลยเอาไข่ทำกัน งั้นเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า
แล้วเราเอาไข่ไปทำกับข้าวกันเถอะ
ใจเจี
ใจเจียน ถ้าชอบอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปของพี่แตมกันเลยนะครับ